สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูผลกันก่อนเนาะของวันที่ แปด นะคะ ค่อยดูแนวทางของวันที่ เก้า ซึ่งวันที่ แปด แอดให้เด่นที่ สาม กับ สอง ไปนะคะ ผลในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะ สามเจ็ดห้า นะคะ ล่าง สามสอง สาม แอดหลุดไปเนาะ สามเจ็ดห้า แอดหลุดไปนะคะ ล่าง สามสอง นะคะ เด่นที่ สาม มา เด่นที่ สอง มา แอดเด่นไปที่ สองสาม นะคะ มาในตัวกลับในรอบเฉพาะกิจ เป็นเม็ดเดียวที่แอดให้ในกลุ่มเนาะ สามสอง นะคะ ในรอบพิเศษนะคะ สองหกหนึ่ง สองมา หกมา หนึ่งมาตารางนะคะ ส่วน หกศูนย์ แอดหลุดไปดู อันนี้ก็มากลับหัวเนาะ มีใครได้กลับหัวไหมเนาะพี่น้องจ๋า อ่ะ มาในตารางเนาะ ส่วนล่างหลุดไปนะคะ สำหรับในรอบปกตินะคะ ศูนย์แปดเก้า นะคะ แปดเก้าเก้าแปด ก็ไปเข้าในตารางนะคะ แต่ว่าตัวที่แอดจับคู่หลุดไปเช่นกันนะคะ ส่วนล่าง เก้าห้า นะคะ เก้าห้า ก็มาในตารางเช่นกันนะคะ ในรอบ วี ไอ พี สามศูนย์ศูนย์ หลุดไปนะคะ ให้ หกหกห้าห้าสามสามสองสอง มา ศูนย์ศูนย์ เนาะพี่น้องจ๋า ล่าง เก้าสี่ แอดก็หลุดไปเนาะ ตัวที่แอดจับคู่วันนี้มาแค่คู่เดียวนะคะ พี่พี่จ๋านอกนั้นไปเข้าตารางหมดเลยนะ อ่า ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ถ้า อ่า แอดพาหลุดเนาะ ยังไงก็ฝากนำไปตามต่อแล้วกันนะคะ มาทีนี้เดี๋ยวเรามาดู อ่า สำหรับแนวทางของวันที่ เก้า นะคะ วันที่ เก้า หนึ่ง หก เจ็ด นะคะ ฮานอย สูตร มัดรวม เข้ามารับชมแล้วแอดก็ฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่ๆจ๋ากดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอด จะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ อ่ะ มาตามต่อกันที่ตารางตัวเด่นของเราเลยนะคะ ตามต่อกันที่ตารางตัวเด่นนะคะ ตารางตัวเด็ดของแอดในวันนี้เนาะ แอดให้เด่นไปที่เจ็ด อ่ะ เด่นไปที่หนึ่ง เจ็ด เก้า นะคะ เก้า หรือ หก ห้า นะคะ ห้า สอง สาม นะคะ ระวัง สอง สาม สาม สอง นะคะ อ่ะสำหรับตัวเด่นในตารางนะคะ เด่นตารางในตารางแอดให้เด่นไปที่ เจ็ด แล้วก็หนึ่งนะคะ เด่นไปที่เจ็ดแล้วก็หนึ่งมาดูกันว่าเจ็ดแอดมีตัวไหนกันบ้างสำหรับเจ็ดแอดให้ไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้านะคะ ใครไม่ชอบจับในตารางนะ พี่ๆจ๋าสามตัวก็เช่นกันนะคะ อ่าส่วนเด่นที่หนึ่งนะคะ เด่นที่หนึ่งแอดให้ไปที่หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหกนะคะอ่าชุดกันนะคะ ชุดกันแอดให้กันไปที่สองศูนย์ สองสามอ่ะมาแล้วมาอีกได้นะคะ ห้าสาม เก้าหกนะคะ เบิ้ลวันนี้แอดก็มีเบิ้ลมาอีกโอ้จะมาหรือเปล่าพี่น้องจ๋าจะให้ดีไหมเนี่ย แต่ถ้าใครชอบค่อยตามแล้วกันนะใครไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ อ่าสำหรับเบิ้ลนะคะแอดให้ไปที่สามสาม แล้วก็ห้าห้านะคะหลังๆมีเบิ้ลมาเพิ่มเนาะแต่บางวันก็ไม่มีเนาะก็แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่ๆจ๋าชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะมาตามต่อกันที่เด่นที่เจ็ดแอดเน้นไปที่เจ็ดสี่ เจ็ดเก้านะคะ หนึ่งเน้นไปที่หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งห้านะคะส่วนชุดกันนะคะพี่ๆจ๋าแอดเน้นไปที่ อ่าสองศูนย์นะคะ เน้นไปที่สองศูนย์แล้วก็ สองสามเหมือนเดิม สองสามกับเก้าหกก็เด่นนะคะ เก้าหกนะคะสองสามกับเก้าหกนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะสองศูนย์กับเก้าหกดูดูแอดก็พูดไป มาจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งสำหรับท่านที่ไม่ชอบเก้าก็กลับหัวเป็นหกนะคะ อ่าจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ